ตอนนั้นเราเป็นวัยเด็กนะวัยเด็กอายุประมาณ แปดเก้า ขวบเนี่ยมันก็มีความซุกซนใช่ไหมฮะก็ปู่ก็เรียกมาที่ใต้ถุนบ้านนะว่ามาหาปู่หน่อยแกก็หยิบไม้ชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นไม้หอมนี่แหละนะให้เราดมถามว่าหอมไหมเราในวัยเด็กเราก็บอกหอมบ้างไม่หอมบ้าง
และนี่ก็คืออาจารย์พิรพันธ์วิจิตรพันธ์นักวิจัยอิสระผู้เชี่ยวชาญด้านไม้กฤษณาและเจ้าของสิทธิบัตรไม้กฤษณารายแรกของโลก
ตรงเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม้ถึงหอมแกบอกเขาอยากจะรู้จริงให้เดินตามไปแกก็พาเราเดินไปดูที่กระสอบประมาณสักสิบกว่าลูกได้แกก็หยิบไม้อีกชิ้นสองชิ้นให้อาจารย์ดมอาจารย์ดมแล้วอีกชิ้นหนึ่งหอมอีกชิ้นไม่หอมอาจารย์ก็ถามว่าชิ้นดำทำไมถึงหอมท่านก็บอกว่าชิ้นดำเนี่ยก็คือมันมีน้ำมันอาจารย์บอกน้ำมันตรงไหนไม่เห็นมันมีเลยท่านก็บอกว่ารอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านเดินไปแป๊บท่านก็หยิบไฟแช็กอ่ะจุดแล้วให้ดมลมควันอาจารย์ก็บอกหอมแกบอกให้ความหอมตรงนี้แหละที่จะรักษาที่จะทำให้เราเนี่ยมีความมามุ่งมานะและอดทนในการที่อยากจะตามไปดูว่าความหอมของมันเนี่ยนะมันเป็นยังไงตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเราก็เริ่มซึมซับก็เลยรู้ว่าเออความหอมกฤษณาเนี่ยมันก็หอมจริงๆมันก็เลยมีเลยเลยรู้มาเรื่อยๆเรียนรู้มาท่านก็สั่งสอนเรามาตลอดคุณปู่ฝากฝังไว้ว่าถ้าได้ทำงานตรงนี้แล้วเนี่ยต้องทำเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติอย่าทิ้งนะทำให้สำเร็จคือก่อนจะสำเร็จตรงนั้นเนี่ยอาจารย์นึกถึงคำพูดของปู่คำพูดของคุณพ่อนะว่าถ้าจะทำอะไรสักชิ้นหนึ่งเนี่ยให้ทำด้วยจริงจังและมุ่งมั่นมานะอดทนแต่ต้องมีเป้าหมายให้สำเร็จนะไม่ใช่ว่าทำทำเลิกเลิกหรือทำไม่จริงจังตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยตอนที่ท่านป่วยนะนะอาจารย์ก็ไปเยี่ยมคุณปู่นะท่านก็กำชับจับมือเราตลอดว่าเรื่องกฤษณาเนี่ยต้องทำให้สำเร็จนะลูกนะนะต้องทำให้ได้นะคือมันเป็นมันเป็นแรงบันดาลใจอันหนึ่งที่อาจารย์ไปเห็นคือคุณพ่อเนี่ยพาเข้าไปในป่าไปเห็นการตัดไม้ทำลายป่าซึ่งเราตอนนั้นน่ะเราเป็นเด็กอายุประมาณสักสิบกว่าต้นๆเนี่ยนะเราไปเห็นการตัดต้นไม้เนี่ยตัดแบบเหมือนฆ่าช้างเอางาก็คือเอาเอาแค่ส่วนหนึ่งแต่ต้นไม้ต้องตายทั้งหมดเลยอย่างเนี้ยเราเห็นเป็นกระบวนการซึ่งทำลายป่าโดยตรงเลยซึ่งต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยมันมีค่าคุณปู่เนี่ยได้ได้เน้นตลอดว่าถ้าทำตรงนี้แล้วเนี่ยต้องทำให้สำเร็จและทำเป็นระยะยาวหลังจากที่อาจารย์ได้เข้าไปในป่าเนี่ยก็ได้เห็นว่าต้นไม้เนี่ยเราจะทำไงที่ไม่ต้องโค่นแล้วก็ไม่ต้องตัดโดยการทำลายป่าอาจารย์ก็เลยค้นคิดสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาในการค้นคิดเนี่ยอาจารย์ใช้ระยะเวลาในการค้นคิดกว่า ยี่สิบ ปีกว่าจะสำเร็จในการค้นคิดเนี่ยต้องค้นจากความเป็นจริงว่าต้นไม้ที่อยู่ในป่าเนี่ยนะเราไม่ตัดแต่เราใช้ยังไงจะเอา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 คุณประโยชน์ของเนื้อไม้นี่ออกมาในการสกัดน้ำมันหรือในการทำยาแผนโบราณหรือทำคอสเมติกหรือทำน้ำหอมต่างๆเนี่ยให้ให้ประชาชนได้เห็นนะฮะแล้วก็ให้ต่างชาติเนี่ยได้ยอมรับอย่างที่เห็นเนี่ยในการทำงานวิจัยทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มานะของสิทธิบัตรหรือ World Patent ของอาจารย์ที่เห็นดังทั่วโลกเลยนะจะว่าได้ว่าสิทธิบัตรใบนี้เป็นสิทธิบัตรของคนไทยนะซึ่งเราได้จดไว้ในอเมริกา หรือที่เขาเรียกว่า World Patent เป็นสิทธิบัตรโลก และอาจารย์ไม่ได้มีแค่ใบเดียวนะอาจารย์มีทั้งสองใบและมีของมาเลเซีย สิทธิบัตรเนี่ยใบแรกของอาจารย์เนี่ยจดในอเมริกา ใบที่สองเนี่ยอาจารย์ก็ต่อเป็นนวัตกรรมของสิทธิบัตรโลกนะครับซึ่งตรงนี้มันมีคุณค่ามีคุณค่ามาก ซึ่งตอนอาจารย์ระหว่างอาจารย์จดเนี่ยก็มีหลายประเทศมาให้ราคาอาจารย์หลายร้อยล้านแต่ละใบ ทั้งของมาเลเซียอาจารย์ก็เป็นเจ้าเดียว และเจ้าแรกที่จดในมาเลเซียเนื่องจากว่าช่วงนั้นอาจารย์ไปทำงานรับใช้คิงอยู่ ซึ่งอาจารย์ก็ไปทำงานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย มันก็เลยเป็นเรื่องต่อเนื่องกัน เปลี่ยนไปมากเลย เพราะว่าในการเปลี่ยนไปเนี่ยมันเปลี่ยนโดยโดยอัตโนมัติ เนื่องจากว่าหลังจากที่อาจารย์ได้รับสิทธิบัตรโลกแล้วเนี่ยก็มีหลายประเทศทั่วโลกมีการติดต่อเข้ามา หลายประเทศทั่วโลกที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยก็อยากได้สิ่งประดิษฐ์ของอาจารย์ ก็ได้มาคุยกับอาจารย์มาพูดคุยพบปะ ไปดูต้นไม้ที่อาจารย์ทำอย่างเช่น บริษัทยักษ์ใหญ่นะในฝรั่งเศสหรือในอังกฤษเนี่ยหรือในแคนาดาในอเมริกาหรือญี่ปุ่นก็ดีเนี่ยวิ่งมาหาอาจารย์ วิ่งมาหาจำนวนมาก ด้วยการที่จะใช้เงินเนี่ยซื้ออาจารย์แล้วก็ขอเป็นเจ้าเดียว ตรงนี้อาจารย์ก็ไม่โอเคนะครับเพราะอาจารย์อยากจะได้ให้คนไทยเนี่ยได้เรียนรู้คุณค่าของกฤษณาต่อไป อาจารย์ได้มองชีวิตคนนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทุกคนแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน คือหนึ่งมาจากความโลภบางคนเนี่ยมีแต่ความโลภจะซื้ออย่างเดียวเลย แต่เขาไม่รู้ว่ากว่าเราจะผ่านตรงนี้มาได้เป็นยังไง จริงๆแล้วเงินเนี่ยใครก็อยากได้นะฮะทุกอย่างมีคนอยากได้หมด แต่เราต้องมองให้ถึงอนาคตข้างหน้าว่าเมื่อเราขายไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ใช่เจ้าของแล้ว เราต้องโอนสิทธิ์ไปขึ้นกับเขา สิ่งหนึ่งที่ที่อาจารย์ไม่อยากขายอาจารย์ไม่ได้มองที่ค่าของเงิน อาจารย์มองถึงค่าของของสิ่งที่มันหาไม่ได้อีกแล้วในอนาคต ซึ่งอยากให้มันตกอยู่ในเมืองไทยประชาชนได้เรียนรู้ สิ่งที่สิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งมันเห็นเลยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว อาจารย์ไปปลูกอยู่ที่สวนที่สวนพฤกษศาสตร์ที่แม่ริมสวนสิริกิติ์นะฮะเดี๋ยวนี้ไปเห็นต้นไม้แล้วมีการเพาะปลูกต้นกล้าเห็นไหมแล้วมีการนักเรียนนักศึกษาไปแจกปลูกกันตามหมู่บ้าน หรือไม่ว่าเป็นชนภูเขานะฮะพวกแมวกะเหรี่ยงอีก้ออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก่อนไม่รู้จักต้นกฤษณาเดี๋ยวนี้รู้จักหมดในวัดวาอารามต่างๆเดี๋ยวนี้โครงการพระเทพเข้าไปก็รู้จักหมดเพราะอะไรเพราะสิ่งนี้ที่อาจารย์สร้างมานะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณค่าเนี่ยมันมากกว่าเงินนะครับและเป็นสิ่งที่เรารักด้วยอาจารย์ถึงไม่ยอมขายสิทธิบัตรให้ใครไม่คิดว่าคุณมีเงินเนี่ยคุณบอกว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่จริงครับเงินซื้อไม่ได้สำหรับผมถ้าผมขายเนี่ยผมคงคงป่านนี้ผมคงไม่อยู่ในประเทศไทยแล้วมีหลายกว่ายี่สิบกว่าประเทศทั่วโลกติดต่อผมมานะให้ผมไปเป็นผู้ลงมือในการทำกฤษณาให้เกิดเป็นเรียกว่าอุตสาหกรรมใหญ่โตมหาศาลเลยซึ่งไม่ใช่นะเราต้องการประเทศไทยที่เป็นอนาคตนะให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนรู้ด้วย
เราต้องการประเทศไทย ที่เป็นอนาคตให้เด็กรุ่นหลังได้เรียนรู้ พีรพันธ์ วิจิตรพันธ์
ด้วยระยะเวลามากกว่า ยี่สิบ ปี ที่ได้ใช้ชีวิตเกี่ยวข้องกับวงการไม้กฤษณา อาจารย์พีรพันธ์วิจิตรพันธ์ ได้ค้นคว้า ศึกษาลงทุน วิจัยไม้หอมจากธรรมชาติและไม้หอมปลูกมามากกว่า ยี่สิบ ปี ทำการทดลอง ปลูกทุกภาคในประเทศ ทำให้สามารถสั่งสมประสบการณ์ไว้อย่างรอบด้าน จนค้นพบกฤษณาสายพันธุ์ใหม่ พันธุ์ระพี และเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ทำการจดสิทธิบัตรสายพันธุ์ และสิ่งประดิษฐ์ เทคนิคทำสารน้ำมันในเนื้อไม้กฤษณา ทั้งในและต่างประเทศเป็นรายแรกของโลก โดยได้คิดค้นและผลิตผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพ จากไม้กฤษณาจนมีชื่อเสียงและเป็นที่ต้องการ ทั้งในและต่างประเทศ สู่มิติใหม่ของการชงชา ด้วยชาหอมกฤษณา
รสหอม ดื่มง่าย มีส่วนประกอบหลักของ แก่นกฤษณา ใบกฤษณา ดอกคำฝอย ชะเอมเทศ และหญ้าหวาน โดยในหอมกฤษณาให้สารโพลีฟีนอล สารต้านเซลล์มะเร็ง ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ต้านโรคเบาหวาน ควบคุมความดันโลหิตสูง ลดไขมัน ความดัน บำรุงตับ ปอด หัวใจ ขับสารพิษ บำรุงระบบประสาทสมอง ฟื้นฟูความจำ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ปรับสมดุลระบบย่อยอาหาร ควบคุมไขมัน น้ำตาลในเลือด ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งเซลล์แบคทีเรียในช่องปาก ปรับสมดุลของร่างกาย ลดเบาหวาน ลดความดันในเลือด ล้างพิษ และช่วยระบาย เป็นยาอายุวัฒนะ ลดระดับความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ โดยลดระดับของคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือด กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน สามารถช่วยลดการเกิดออกซิเดชันของ Low Density Lipoprotein Cholesterol ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ นอกจากนี้ยังพบว่าชาหอมกฤษณาสามารถช่วยลดปริมาณ แอล ดี แอล วี แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์ และยังช่วยเพิ่มปริมาณ High Density Lipoprotein ในกระแสเลือด ซึ่งการมีปริมาณไตรกลีเซอไรด์ต่ำและ เอช ดี แอล สูงนี้ สะท้อนถึงสุขภาพของระบบหัวใจที่ดี ควบคุมความดันโลหิตสูง ต้านโรคอ้วน โพลีฟีนอลสามารถยับยั้ง Catechol O-methyltransferase จึงช่วยกระตุ้นความร้อนของร่างกาย ซึ่งช่วยเผาผลาญพลังงาน และช่วยจัดการกับโรคอ้วน ดังนั้นร่างกายจึงเผาผลาญไขมันแทนที่จะสะสมไขมัน ต้านโรคเบาหวานและมะเร็ง จากการศึกษาพบว่าโพลีฟีนอลสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือด ต้านเซลล์มะเร็ง โดยยับยั้งการทำงานของอะไมเลส ซึ่งเป็นเอนไซม์ย่อย แป้งจะถูกย่อยช้าลง ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือดเป็นไปอย่างช้าๆ ป้องกันฟันผุ โพลีฟีนอลช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในช่องปาก ซึ่งมีทั้งแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคในช่องปาก นอกจากนั้นโพลีฟีนอลยังยับยั้งการทำงานของอะไมเลสในน้ำลาย ช่วยให้เกิดการผลิตกลูโคสและมอลโทสลดน้อยลง ลดปริมาณอาหารของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดฟันผุ นอกจากนี้ยังช่วยให้เคลือบฟันแข็งแรงต้านทานการผุ ต้านจุลินทรีย์โพลีฟีนอลทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ของแบคทีเรีย การดื่มชาสามารถใช้รักษาโรคท้องร่วง และโรคไทฟอยด์ โดยสารสกัดในหอมกฤษณา มีสารโพลีฟีนอลเป็นปริมาณมาก จึงมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ดื่มได้ทุกช่วงวัย ดื่มทดแทนน้ำได้ทั้งแบบร้อนและแช่เย็น หอมกฤษณา คุณค่าที่คุณคู่ควร
ผมพีรพันธ์วิจิตรพันธ์เป็นเจ้าของสิทธิบัตรไม้กฤษณารายแรกของโลกไม้กฤษณาที่คนไทยได้รู้จักเนี่ยได้นำมาทำในกลุ่มเวชภัณฑ์คอสเมติกอาหารและยาหรืออาหารเสริมกฤษณาเนี่ยสามารถรักษาอหิวาตกโรคระบบขับถ่ายในท้องในลำไส้ได้ดีกระทั่งระบบปอดและหัวใจทุกประเทศจะมีการตัดต้นทำลายต้นจึงทำให้ไม้กฤษณาเนี่ยสาบสูญผมได้ค้นคิดโดยการไม่ตัดต้นโดยการทำเป็นชิปออกมาจากต้นมันก็จะมีเรื่องของ ในการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาให้เกิดสารเรซินแล้วก็มาทำเป็นเวชภัณฑ์เช่นเป็นชาสมุนไพรเป็นยาแผนโบราณหรือเป็นเสริมอาหารต่างๆและหลายชนิดที่เขาบอกว่าเรซินภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าน้ำมันอยู่ในเนื้อต้นเรซินมีความสำคัญต่อสุขภาพยังไงเรซินก็คือมีสารสำคัญในน้ำมันนั่นประมาณสิบห้าตัวในสิบห้าตัวเนี่ยจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่งที่กระตุ้นทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นใบกฤษณาเนี่ยที่เป็นใบมากรรมวิธีขบวนการขั้นตอนของการทำให้เกิดกฤษณาระหว่างใบกับแก่นเนี่ยเอามาผสมกันมันก็เกิดทำให้มีธาตุสำคัญของอาหารก็จะมีพวกธาตุเหล็กมีพวกแคลเซียมมีแมงกานีสมีเหล็กต่างๆซึ่งสะสมด้วยอาหารที่ดีที่ที่ถือว่าทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับนะฮะได้ใบมาแล้วเนี่ยผมก็จะมีส่วนผสมนะฮะของเชเอมเชเอมคือมีสารสำคัญเป็นเชเอมที่จากประเทศไทยนะครับหญ้าหวานก็จากประเทศไทยคำฝอยก็จากประเทศไทยฉะนั้นสิ่งที่ผมเอามามิกรวมกันแล้วเนี่ยทำให้เกิดคุณค่าทางโภชนาการมีมีมีสารสำคัญต่อสุขภาพคนในปัจจุบันนี้ในสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยก็มีฝุ่นละอองต่างๆทำให้เกิดสุขภาพร่างกายเนี่ยทรุดโทรมลงหอมกฤษณาเนี่ยสามารถช่วยได้ผมคนหนึ่งที่กินชากฤษณามากว่า ยี่สิบ ปีในการได้ค้นคว้าทดลองกับตัวเองฉะนั้นแล้วเนี่ยกฤษณาที่ผมกินณปัจจุบันนี้ผมอายุ หกสิบสาม สุขภาพผมก็ถือว่าแข็งแรงตลาดนะครับในจีนในอินเดียเนี่ยมีความต้องการสูงและอยากได้สินค้าตัวนี้ ไปใช้ในประเทศแต่ละประเทศเพราะว่าอย่าลืมว่าไม้กฤษณาเนี่ยแพงกว่าน้ำมันที่อื่นในโลก ไม่มีน้ำมันอะไรแพงกว่าไม้กฤษณาฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอยากให้คนไทยนะทุกคนมาร่วมกันนะครับช่วยกันมาพัฒนาทำให้กฤษณาของไทยเนี่ยเป็นกฤษณาโลกที่โด่งดังไปทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งหากสนใจติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับยินดีครับ
ความดันสูงเลยครับกับไขมันเคยเป็นถึงขนาดที่ว่าวูบเลย ที่ตัวเองดีขึ้นเนี่ยเป็นเพราะกฤษณาโดยเฉพาะช่วงที่ผมไม่ได้ทานยาช่วยผมทำให้ชีวิตผมดีขึ้น ครับผมธีรชัยสังขพันธ์ครับชื่อนิวนะฮะชื่อเล่นแล้วก็อายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับปัจจุบันก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับ ความดันสูงเลยครับกับไขมันเคยเป็นถึงขนาดที่ว่าวูบเลย จะปวดหัวมากๆมาก่อนนี้นะครับแล้วก็เคย เดินเดินอยู่ครับแล้วก็จะล้มแล้วก็ไปหาคุณหมอปรากฏว่าตอนนั้นความดันประมาณสองร้อยสี่ สองร้อยหกสิบซึ่งต้องหาหมอมาตลอดแล้วก็เมื่อไหร่ที่ผมขาดยาซึ่งคนเป็นความดันสูงต้องทานยาตลอดใช่ไหมครับถ้าผมหมดยาสองสามวันนี้จะมีอาการทันทีเลยจะรู้สึกมึนๆปวดหัวทันทีเลยครับ ก็เป็นยาก็มีผลเรื่องการขับถ่ายก็รู้สึกมีเพราะยาทานยาเยอะครับทานยาตลอด พอดีผมมีโอกาสได้มาเจอกับกฤษณาก็เลยลองทานดูมาประมาณเดือนไม่ถึงเดือนดีครับ คราวนี้มันปกติเนี่ยคุณหมอจะต้องนัดผมวันที่สิบสองเมษายนปรากฏว่าผมลืมนัดหมอไปเลยจนมาค้นกระเป๋าแล้วเจอไปนัดหมอเมื่อวันที่ประมาณวันที่เจ็ดพฤษภา ก็เลยเอ้ไปหาหมอหน่อยก็แปลกใจตัวเองกันเอ้ยทำไมไม่มีอาการเลยเพราะจริงๆทำงานหนักมากครับเดินทางตลอดเลย พอไปหาคุณหมอปรากฏว่าความดันปกติเลยครับ เหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆข้างล่างอยู่ที่ ไม่ถึงเก้า แปดสิบเก้า เก้าสิบเนี่ยถ้าจำไม่ผิด นะครับคุณหมอก็ยังบอกเออความดันปกติแล้วนะก็เลื่อนนัดออกไปคราวนี้ สองสาม เดือนมาหาทีเลยครับ ทานกฤษณาครั้งแรกเหรอครับ ครั้งแรกมันรู้สึกว่าปกติมันเหมือนชาเนาะเราก็นึกว่าจะเป็นแบบชาจริงๆไม่ใช่เลยนะครับความรู้สึกมันมีรสชาติหวานนิดๆนะครับแล้วก็มีความหอมด้วยนะครับต้องบอกว่าน่าทานน่าทานมากเลย ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าที่ที่ตัวเองดีขึ้นเนี่ยเป็นเพราะกฤษณาเพราะว่าไม่ได้ทานอะไรอย่างอื่นเลยโดยเฉพาะช่วงที่ผมไม่ได้ทานยานะครับก็ทานอยู่ตัวเดียวทำงานเหมือนเดิมกินเหมือนเดิมนะครับแต่ความดันกลับมาปกติได้รู้สึกเหนื่อยน้อยลงด้วย นะครับและที่เห็นผลข้างเคียงอย่างไม่รู้จะเกี่ยวหรือเปล่าคือน้ำหนักผมก็ลงตามมาด้วย ครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณกฤษณามากๆนะครับทางบริษัทกฤษณามากๆที่ที่ทำให้ผมมีโอกาสได้เจอสิ่งดีๆที่ช่วยผมทำให้ชีวิตผมดีขึ้นนะครับสุขภาพผมดีขึ้นได้มีเรี่ยวแรงที่จะทำงานต่อไปด้วยนะครับก็ต้องขอขอขอบคุณบริษัทไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
คำว่ากฤษณาจิไม่ได้เคยรู้จักมาก่อน คืออะไรกินได้ด้วยเหรอ เราไม่ได้ป่วยแต่ก็อยากดูว่ามันเป็นยังไงประทับใจจากการที่ได้ทานชาครั้งแรกเลยอะค่ะ ชื่อจิค่ะ ชื่อจริงธัญนันท์หิรัญพันกุลอาชีพก็คือที่บ้านรับทำโต๊ะจีนนะคะจิรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จากที่พี่ออนนะคะก็คือแนะนำให้ลองให้ลองทานแล้วก็ลองศึกษาข้อมูลดูเพราะว่าเหมือนอย่างตอนแรกอะคำว่ากฤษณาจิไม่ได้เคยรู้จักมาก่อนเลยว่าคืออะไรเราแค่รู้จักว่าเป็นไม้มงคลแล้วพอพี่ออนบอกเอ้ยเนี่ยมีหอมกฤษณามาเรายังนึกว่าเฮ้ยกินได้ด้วยเหรออันนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่สำหรับตัวเอง คือสำหรับที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่ไม่ได้มีโรคประจำตัวแต่ด้วยความที่แบบพี่เขาบอกว่าลองทานดูสิดูแลสุขภาพแต่ด้วยความที่ว่าเราเราไม่ได้ป่วยแต่ก็อยากดูว่ามันเป็นยังไง พอลองทานไปครั้งแรกประทับใจด้วยแบบกลิ่นมันหอมหอมละมุนละมุนอ่ะแล้วพอดื่มเข้าไปคือรสชาติมันหวานมันไม่ได้หวานแหลมเขาเรียกว่าหวานหวานสดชื่นมันเหมือนแบบมันไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบเริ่มเริ่มประทับใจจากการที่แบบได้ทานชาครั้งแรกเลยอะค่ะ ตอนช่วงแรกๆสิ่งที่สังเกตได้ก็คือจะประมาณว่าเราขับถ่ายได้ปกติแล้วตัวเองเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรขับถ่ายสองวันสามวันถ่ายทีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทานแล้วมันถ่ายทุกวันก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันมันเจ๋งสำหรับเรานะทานไปเรื่อยๆแฟนนะคะมาบอกว่าเฮ้ยตัวเองทำไมตอนนี้กลิ่นตัวเองมันมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปมันหอมเหมือนอย่างตอนสาวๆเราก็เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะมันจะอำเราเพื่ออะไรกับเราหรือเปล่าวะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเขาเรียกกลิ่นสาวๆอ่ะมันกลับมาอีกครั้งรู้สึกมั่นใจคือไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราเราไม่ได้ใส่น้ำหอมหรือไม่ได้ใส่น้ำหอมอะไรคือเราไม่ต้องกังวลไปไหนได้สบายใจแล้วเวลาจิตเล่นกับลูกนะจิตก็ไม่ต้องกลัวอีกว่าเออเขาเรียกอะไรนะเคเคมีที่จะไปกระทบโดนลูกอันนี้คือเขาเรียกอะไรนะหมดความกังวลจากตรงนี้ไปเลย หอมกฤษณาคืนความมั่นใจจากธรรมชาติให้กับจิค่ะ